สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี
การงานถือว่ายังทรงๆค่ะ ไม่ได้ดีมากแต่ก็ไม่ได้แย่มากเหมือนกัน สิ่งที่ต้องระวังในช่วงนี้คือระวังความขัดแย้ง การมีปัญหากับหัวหน้าเรา กับผู้ใหญ่บางคนนะคะ แต่ว่ามันมีความขัดกันเล็กๆน้อยๆ อาจจะขัดกันในเรื่องของความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน ในเรื่องของการงาน ในเรื่องของมุมมองในการทำงาน และถ้าใครมีปัญหามาก่อนหน้านี้แล้ว ซึ่งยังไม่สามารถหาทางออกของปัญหาได้ ก็อาจจะขอคำปรึกษาจากเจ้านายหรือจากผู้ใหญ่บางท่านนะคะ เขาสามารถที่จะช่วยแก้ปัญหาเราได้ ทำให้ปัญหาต่างๆมันจะผ่านพ้นไปได้ค่ะ เรื่องการเงินค่อนข้างดีค่ะ อาจจะเสียเงินไปกับเรื่องของการเดินทาง การจับจ่ายซื้อของที่ถูกใจ ในช่วงนี้ให้บริหารจัดการการเงินให้ดีนะคะ ความรักสำหรับคนมีคู่ ดีเลยค่ะ คู่ของคุณจะใส่ใจคุณเป็นพิเศษ เข้ามาดูแลเอาอกเอาใจ หรือก่อนหน้านี้ถ้าคู่ไหนที่มีปัญหากัน แนะนำว่าให้เปิดอกคุยกันนะคะ จะสร้างความเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ให้ระวังเรื่องของความไม่ซื่อสัตย์กับคนรักของเรานะคะ เช่นแอบไปมีเล็กมีน้อยมีกิ๊ก ถ้าใครเป็นแบบนี้โอกาสที่จะถูกจับได้สูงมากๆเลยค่ะ ความรักสำหรับคนโสด มีโอกาสจะได้จะโดนนะคะ คบใครคุยกับใคร บอกได้เลยค่ะ ว่ามีโอกาสเสียตัวสูงมากเลยค่ะ ส่วนน้องๆหนูๆวัยรุ่นวัยเรียน ก็ขอให้โฟกัสในเรื่องของการเรียนก่อนนะคะ เรื่องความรักอยากให้พักไว้ก่อน เรียนให้จบ ทำอนาคตของเราให้ดีก่อนค่ะ สุขภาพ ระวังเรื่องของการปวดขาปวดเข่า ลุกนั่งไม่ค่อยสะดวกสบายเท่าไหร่นะคะ รวมถึงปัญหาภายในช่องปาก เช่นปวดฟัน ร้อนในนะคะ ในเรื่องของการไอก็ได้นะคะ ก็ต้องดูแลสุขภาพให้ดีๆด้วยนะคะ โชคลาภ ไม่มีค่ะ แต่ถ้าอยากเล่นเลขนำโชคของคุณคือเลขหนึ่ง